ลูกค้าจัดชั้นปกติ ระบุวันตรวจสอบเครดิตบูโร ตรงช่องนี้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดของสินเชื่อของกิจการ ที่กู้ ก็ระบุประเภทธุรกิจ ระบุเป็นสินเชื่อโครงการใหม่หรือมีการขยายโครงการ ระบุสถานที่ประกอบการอยู่ในประเทศหรือนอกหรือต่างประเทศ เป็นการขอสินเชื่อครั้งแรกหรือไม่ ระบุรายละเอียดของทรัพย์สิน ระบุเอกสารที่ต้องส่ง แล้วก็ที่อยู่ของสาขาคำขอให้ออกหนังสือค้ำประกันสินเชื่อ ตรงนี้สาระเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่มีตัวคำขอให้ออก ตัวนี้บสย.จะปฏิเสธการค้ำประกันและให้เราส่งการค้ำประกันเข้าไปใหม่ รายละเอียดจะมี2-3 หน้า หน้าแรกจะระบุ ชื่อผู้ให้ สินเชื่อ และผู้ขอสินเชื่อ มีการลงลายมือชื่อของผู้ขอสินเชื่อ เจ้าของหลักประกัน ส่วนหน้าที่2จะระบุรายละเอียดของผู้ให้สินเชื่อ และกำหนดวงเงินค้ำประกัน ในส่วนของการชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อนี้ ด้านบน ปกติเราจะไม่ได้ ทำเครื่องหมายถูกต้อง เนื่องจากว่า ค่าธรรมเนียมแต่ละโครงการณปัจจุบัน มีการชดเชยจากรัฐและธนาคารทำให้ลูกค้าไม่ได้จ่ายค่าธรรมเนียมล่วงหน้า แต่เราต้องนำฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราเลยไม่ได้ระบุตรงนี้ไว้ ก็จะระบุชื่อของ ผู้ให้สินเชื่อระบุ ผู้ให้สินเชื่อ ระบุวงเงินค้ำประกัน จุดระมัดระวัง ใน รายละเอียดของผู้ให้สินเชื่อตรงนี้คือชื่อสัญญา ที่จะขอให้บสย.ค้ำประกัน จะต้องตรงกับใน ชื่อสัญญาของทางธนาคาร ระบุวัตถุประสงค์ หมายเลข1มีระยะเวลา ก่อนหนี้ระบุวงเงินสินเชื่อ ระบุวงเงินการค้ำประกันข้อมูลลูกค้า กรณีเป็นบุคคลธรรมดา จะต้องระบุคำนำหน้า ใส่ชื่อและนามสกุลของลูกค้าเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระบุเอกสาร ที่แนบ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ระบุที่อยู่ ระบุสถานที่ทำงาน ระบุประเทศที่มาของรายได้ ถ้าเป็นกรณีของนิติบุคคล จะต้องระบุเพิ่มเติมก็คือระบุในชื่อของ ผู้เกี่ยวข้อง กับนิติบุคคลนั้น ต่อไปนะครับก็เป็นเอกสารส่วนบุคคลนิติบุคคล เอกสารสำหรับบุคคลธรรมดานะครับที่เราจะต้อง ให้บสย.เป็น หนังสือที่แสดงถึงวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลนะครับ สำเนาหนังสือบริคณห์สนธิกรณีที่เป็นบริษัทจำกัดนะครับ แล้วก็พวกบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ โดยเอกสารเนี่ยจะต้องเป็นฉบับล่าสุดที่ไม่เกิน3เดือน หรือกรณีที่ ผู้ถือหุ้นเนี่ยครับ ทุกรายที่ถือหุ้นตั้งแต่20%ขึ้นไปนะครับจำเป็นจะต้องแนบสำเนาประชาชนขึ้นมาด้วยนะครับอีกฉบับหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างหนังสือรับรองนิติบุคคลนะครับ ในหนังสือรับรองนิติบุคคลก็จะระบุนะครับว่า ชื่อของนิติบุคคลชื่ออะไรนะครับ มีใครถือหุ้นบ้างนะครับ แล้วก็มีผู้มีอำนาจลงนามเป็นใครบ้าง การลงนามนี้ ลงนาม ได้เลยหรือว่าต้องประทับตา เราสามารถตรวจสอบนะครับว่าณวันที่เราจะส่งคำขอค้ำประกันสินเชื่อออนไลน์เนี่ย มีอายุเกิน3เดือนหรือเปล่าก็ตรวจสอบจากวันที่ทางเอกสารทางราชการลงนามมาตรงนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นรายละเอียดวัตถุประสงค์ซึ่งอยู่ในหนังสือรับรองนิติบุคคลอยู่แล้ว ถัดไปก็จะเป็นรายการการลงทะเบียน ก็จะระบุ ชื่อนะครับ หุ้นส่วน ครับต่อไปก็เป็นเอกสารประกอบอื่นๆซึ่งมีส่วนสำคัญเหมือนกันในการพิจารณาค้ำประกันของบสย.ก็หนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบรวบรวมรายงานการวิเคราะห์สินเชื่อครับ ตัวนี้นะครับก็บสย.จะ เขาก็ต้องการทราบนะครับว่าเราเนี่ย มีการวิเคราะห์สินเชื่อที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของทางธนาคารหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นก็เกี่ยวกับพวกค่า DSCR นะครับมีการผ่านเกณฑ์ของทางบสย.หรือเปล่านะครับ แต่ เนื่องจากธนาคารเนี่ยมีการวิเคราะห์ ตามวงเงินสินเชื่อนะครับก็จะมีหลายแบบ เราก็เลยจัดทำแบบอัตราส่วนทางการเงินนะครับ ที่ใช้บสย.ค้ำประกันเนี่ยมาช่วยนะครับกรณีที่วงเงินเนี่ยอนุมัติอยู่ภายใต้สาขาครับ ก็ตามตัวอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเอกสารแสดงการเสียภาษีผู้กู้นะครับ บสย.ธนาคารจะต้องส่งคำขอเนี่ยผ่านทางไปรษณีย์หรืออีเมล ซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ เอกสารที่ส่งผ่านไปรษณีย์เนี่ยอาจจะมีการสูญหายและก็ล่าช้า การส่งคำขอ ผ่านสินเชื่อออนไลน์เนี่ยทำให้มีความรวดเร็วมากขึ้น ดังนั้นพนักงานศูนย์จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับ ภายหลังจากที่อนุมัติแล้วจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับ การส่งคำขอค้ำประกันสินเชื่อออนไลน์ ก็ต้องใช้ ตัวระบบนี้ต้องเปิดบนเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์เข้าไปที่ address ก็คือ TCG Cyber ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาเป็นระบบรับคำขอค้ำประกันสินเชื่อออนไลน์ ตรงนี้ ระบบก็จะพอเราเข้าระบบแล้วก็จะกรอก User ของผู้ใช้งานรหัสผ่าน User ก็จะเป็นรหัสเป็นอีเมลของทางธนาคาร รหัสผ่านจะประกอบไปด้วย อักขระตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ต่อมาเมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอ ล็อกอินผ่านระบบแล้วนะครับ หน้าจอก็จะแสดง รายละเอียดของ รายการคำขอทั้งหมดของทางธนาคาร เราไม่สามารถไปดูของทางธนาคารอื่นได้ ดูได้เฉพาะของเรา ชื่อผู้ใช้งาน ตรงนี้ จะระบุว่าผู้ใช้งานคือใครนะครับ สามารถเรียกดูรายละเอียดย้อนหลังของ รายการคำขอก่อนหน้านี้ได้ ต่อไปเราจะลองมาสร้างคำขอกันนะครับ เวลาเราสร้างคำขอ เราจะไปกดตรงที่เพิ่มคำขอ พอเพิ่มคำขอ จะปรากฏหน้าจอ เป็นหน้าจอนี้ ซึ่งเป็นหน้าจอของโครงการแต่ละโครงการ ที่ธนาคารใช้อยู่ ปัจจุบัน ก็จะเป็นพวกโครงการ PGS ต่างๆ พอเราคลิกเข้าไปตรงที่ระบบตรงเลือกประเภทการค้ำประกันแล้ว หน้าตาของ ระบบก็จะแสดงรายละเอียด เกี่ยวกับ ชื่อนามสกุลของลูกค้าที่เราจำเป็นต้องกรอก บัตรเลขที่บัตรประชาชน ตรงจุดนี้นะครับ ถ้า เราใส่บัตรประชาชนผิด ระบบจะเตือน กรณีที่เป็นนิติบุคคล เราจำเป็นต้องระบุ ในรายการในส่วนของทรัพย์สินและหนี้สิน เมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว เราก็จะมากดตรงที่ Screening เพื่อให้ระบบตรวจสอบว่า ลูกค้ารายนี้ผ่านเกณฑ์ทางบสย.หรือเปล่า ถ้าผ่านครับก็จะขึ้นเป็นตัวเขียวนะครับ สร้างตัวคำขอ ระบบใช้งานง่ายมากเพราะว่า ทางบสย.อำนวยความสะดวกด้วยการที่ ข้อมูลที่จำเป็น เขาจะดาวแดงไว้ ก็จะเลือกประเภทการค้ำประกันเลือกจังหวัดสาขา ปัจจุบันที่อยู่ตามทะเบียนบ้านแล้วข้อมูลถัดมาก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ในส่วนของ กิจการเพิ่มเติม ในส่วนนี้จะใช้ใน เอกสารของแบบตรวจสอบหลักเกณฑ์ละเอียดที่ไปแสดงในหนังสือค้ำประกันสินเชื่อของลูกค้าดังนั้น ต้องตรงกับชื่อสัญญาของทางธนาคาร เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเกี่ยวกับ ดาวน์โหลดไฟล์เอกสาร ที่ทางสาขาส่งมาให้เรา พอเราสร้างคำขอเสร็จปุ๊บหน้าจอจะกลับมาที่หน้าจอเดิมนะครับ ก็จะระบุชื่อของลูกค้า ตรงนี้ก็จะเขียนว่าการจัดการไฟล์เอกสารตรงนี้เป็นส่วนของแนบไฟล์เอกสาร ที่ต้องส่งบสย.นะ เมื่อเรากดเข้าไป จะมี ไฟล์เอกสารมาให้แนบทั้งหมด9ไฟล์ ไฟล์เอกสารแต่ละไฟล์ จะต้องมีความละเอียดไม่เกิน20 เมกนะ ถ้ามากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเอกสารทางบสย.ที่เราขอเนี่ยเยอะมากเลย ไล่ตั้งแต่ แบบสรุปคำขอ แบบตรวจสอบหลักเกณฑ์คำขอให้ออกหนังสือค้ำประกัน KYC ลูกค้า ข้อมูลลูกค้าก็ยกตัวอย่างบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของตัวเองของคู่สมรส ทะเบียนสมรสใบมรณะบัตร แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีตัว เครดิต approval รายงานการวิเคราะห์ ข้อมูลภาษี สถานที่รูปถ่าย เราต้องบริหารจัดการไฟล์เนี่ยครับ ให้ สามารถใส่ให้ภายในแค่9ไฟล์นี้ ไม่สามารถที่จะมากกว่านี้ได้นะครับ เมื่อเราอัปโหลดไฟล์ทั้งหมดนี้เสร็จนะครับเราก็ปิดหน้าจอนี้ได้ ไฟล์ที่เราแนบ ส่งลงระบบไปแล้วนะครับ ถ้ามีการแนบไฟล์เอกสารแล้วเนี่ย ตรงหน้าจอแสดงรายการคำขอเนี่ย จะขึ้นเป็นตัวเขียวเข้ม ถ้าตรงไฟล์ไหนที่ยังไม่สามารถที่จะ ยังไม่ได้แนบก็จะเป็นตัวเขียวอ่อน ซึ่งในกรณีที่เรามีการแก้ไขเอกสาร มีเอกสารที่มันผิด เราก็สามารถเลือกเป็นไฟล์ได้นะครับ เมื่อพนักงานศูนย์นะครับ สร้างคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของที่ต้องตรวจทาน ส่งให้พนักงานศูนย์อีกท่านหนึ่งเป็นฝ่ายที่ตรวจนะครับ คนตรวจทานก็จะตรวจความสมบูรณ์ของข้อมูลนะครับ ที่ตัวของ ที่ผมเรียกว่า maker แล้วกันนะครับ เป็นคนสร้างคำขอ ว่ามีการกรอกข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ไหมชื่อสัญญาถูกต้องไหม เมื่อตรวจทานเสร็จนะครับ ก็ กดปุ่มอนุมัติ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลอะไรได้แล้วนะครับ ข้อมูลจะแก้ไขได้อย่างเดียวคือตอนที่ทางบสย.ส่งเรื่องกลับมานะครับ หรือ มีการแก้ไขผ่านในทางอีเมลนะครับ นั้นเราถึงสามารถแก้ไขได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้หลังจากที่ส่งอนุมัติไปแล้วนะครับ ก็คือ ตรวจสอบว่า สถานะของ ลูกค้าคำขอนี้นะครับ อยู่ในจุดไหน ซึ่งในรายการคำขอก็จะระบุนะครับว่าตอนนี้สถานะส่งคำขอ อยู่ระหว่างการพิจารณา หรือว่าส่งคืนคำขอ ในระบบเนี่ยจะไม่แสดงเหตุผลนะครับว่าทำไม คำขอถึงส่งคืนหรืออนุมัติ ทางบสย.ก็จะแสดงตัวนี้นะครับ ผ่านทางอีเมลที่เราแจ้งไว้ เมื่อ